สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ episode นี้นะครับเรามาคุยถึงเรื่องเหตุการณ์นะฮะที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากสร้าง Impact ใหญ่ให้กับธุรกิจนะครับแต่เป็น Impact ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะก็คือเหตุการณ์วิกฤตนั่นเองนะครับโดยเหตุการณ์นี้นะฮะมักจะเป็นเคสที่ถูกพูดถึงเยอะถ้าเราเรียนเรื่อง Crisis Management เนื่องจากมันสะท้อนหลายๆอย่างว่าการรับมือเหตุการณ์ที่ดีเป็นอย่างไรนะครับแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะมีความรุนแรงมากเสียเหลือเกิน เหตุการณ์ที่ว่านี้นะครับเกิดขึ้นในอดีตนะครับทำให้หลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้มีความทรงจำเกี่ยวกับมันนะครับแล้วก็เป็นเกณฑ์ต้องบอกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศด้วยนะฮะ มันเกิดขึ้นกับบริษัทที่ชื่อว่า Johnson Johnson นะครับ Johnson Johnson เนี่ยหลายคนเองก็อาจจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยดีนะครับกับการเห็นผลิตภัณฑ์พวกแชมพูต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราถามว่า Johnson Johnson เนี่ยนะครับหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนเองใช้กันบ่อยนะครับแล้วเราก็ เรียกว่าซื้อโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับก็คือ product ที่ชื่อว่า Tylenol นั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าทุกวันนี้ Johnson Johnson หลายคนเองก็น่าจะคุ้นเคยกับการเป็นผู้ผลิตวัคซีนนะครับแล้วก็ คุ้นชื่อมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องยานะครับแต่ว่าจริงๆคือเขาทำยามาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็มียาหลายตัวด้วยซึ่ง Tylenol เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในยาเรียกว่าสร้างรายได้อันยิ่งใหญ่ของเขาเลยว่าได้นะครับ ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับคือต้องย้อนกลับไปปี 1982 นะครับนี่คือเรื่องนี้มันเก่ามากทีเดียวนะครับ คือปี 1982 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับยา Tylenol เนี่ยมันได้เป็นเม็ดแบบที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับมันเป็นแคปซูลนะครับ แล้วเรื่องมันเกิดขึ้นคือว่าที่ชิคาโกเนี่ยนะครับ มีวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีคนตายจากการกิน Tylenol นะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นเรื่องที่ฮือฮามากครับแบบเกิดคนตายจากการกิน Tylenol แล้วปรากฏไม่ใช่ตายคนเดียวนะครับตายกันหลายคนนะครับก็คือ ในข่าวเนี่ยนะครับก็คือตายกันแบบ7คนเลยก็ว่าได้นะครับอย่างอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ก็จะลดละลงบอกโอเค5คนนะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มถึง7คนนะครับ แต่ทีนี้มันไม่ตายจากยาครับตายจากการที่แคปซูลเนี่ยถูกสับเปลี่ยนนะครับและใส่สารไซยาไนด์เข้าไปนะครับซึ่งแน่นอนครับไซยาไนด์ก็คือเป็นเรียกว่าถ้าเกิดว่ากูกินเข้าไปก็ตายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนั่นสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนอเมริกันมากนะครับว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีคนเอายาพิษมาใส่เหรออะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับแล้วทำให้เกิดความตระหนกไปทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้ออกข่าวทั้งประเทศครับมันเป็นวิกฤตครั้งใหญ่นะครับแล้วก็มีคนวุ่นวายเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพนักงาน สับเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วที่ฉันซื้อไปมันเป็น Tylenol หรือมันเป็นไซยาไนด์นะฮะเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ คุณต้องนึกภาพว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 1982 นะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เรายังไม่มีโซเชียลมีเดียนะครับแต่มันดังระเบิดทั้งประเทศนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดไปเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันคงจะหนักกว่านั้นเยอะมากทีเดียวนะครับ แล้ว ต้องถามว่ามันจะรับมือยังไงนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ CEO ของ Johnson Johnson นะครับเจมส์เบิร์กเนี่ยนะครับเขาถูกยกย่องมากเลยนะครับเพราะว่าแม้ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะรุนแรงมากครับว่ารุนแรงขนาดไหนเขาประเมินอย่างนี้ฮะว่า ช่วงก่อนเหตุการณ์เนี่ยนะครับ Johnson Johnson เนี่ย Tylenol เนี่ยนะครับถือ Market Share อยู่ตลาดประมาณ 37% แต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นนี้ปุ๊บนะครับทำให้ Market Share ของ Tylenol ตกเหลือแค่ 7% เท่านั้นนะครับคือลดกระควบเลยกระแทกลงมาปึ้งเลยทีเดียวนะครับ แล้วเรียกได้ว่าคือมันอาจจะทำให้ธุรกิจนี้เจ๊งกันได้เลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่เจมส์เบิร์กทำเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นการแสดงความเป็นผู้นำมากนะฮะก็คือเขาจะเป็นคนตอบคำถามกับสื่อเองนะครับคือเขาจะเป็นคนที่พูดกับสื่อ เรียกสื่อมานะครับแล้วก็ให้คำข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาสื่อสารนะครับเป็นคนเดียวแล้วออกไปเนี่ยนะทำให้มันเป็นการเรียกความเชื่อมั่นด้วยกับ2คือ เขาจะพูดกับสื่อเสมอว่าเราให้ข้อมูลที่ ไม่มีการปกปิดทั้งสิ้นนะครับคือบริษัทจะไม่มีแบบว่าลักลอบคมในใช่ไหมฮะคุณจะนึกถึงว่ามันมีมักเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เหมือนบริษัทจะเลี่ยงจะพูดใช่ไหมฮะหรือบางทีก็ ทำแบบกลบเกลื่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนั้นคือไม่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะครับมีคนตายจริงๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะพูดความจริงหมดนะครับเพราะฉะนั้นคือมันทำให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ ชัดเจนนะครับกับประชาชนต่างๆด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับทาง Johnson & Johnson ก็ action เร็วมากนะ take action อย่างรวดเร็วในการที่จะ1นะครับก็คือเขานะครับตั้งคู่สายโทรศัพท์ด่วนนะครับก็คือ มีพนักงานนี่แหละนะฮะมารับสายโทรศัพท์นะครับในยุคนั้นคือต้องนึกเอานะครับคือเครื่องมือที่เร็วสุดคือโทรศัพท์นะครับคอมพิวเตอร์ยังไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็โทรแบบคู่สายรับเลยนะครับใครอยากโทรมาขอข้อมูลอะไรก็ตามอยากเช็คอะไรก็ตามเราจะให้ข้อมูลนะครับแล้วโทรฟรีหมดนะครับนี่คือสิ่งที่ทำแน่ๆนะครับมีพนักงานมารับสายนะครับ เขาส่งนะครับข้อความนะครับไปให้กับ แพทย์พยาบาลทั่วประเทศนะครับมากกว่า 450,000 ข้อความนะครับยุคนั้นคือโทรเลขนะฮะคือภาพยุคนั้นไม่มี SMS นะครับยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้เร็วที่สุดคือการส่งโทรเลขนะครับกระจายทั่วประเทศว่านะครับเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับและให้มีการตรวจสอบอะไรไปนะครับเลี่ยงการใช้ Tylenol เพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่รู้ว่า มันจะมีอะไรเล็ดลอดไปหรือเปล่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคือให้หยุดก่อนนะครับและแน่นอนครับการหยุดโฆษณาทั้งหมดทันทีคือโฆษณา Tylenol ทั้งหมดต้องหยุดทันทีนะครับแม้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นความเสียหายต่อธุรกิจและการตลาดมากขนาดไหนแต่ว่าบริษัทเลือกที่จะคัดทั้งหมดนะครับ สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ามันคือ reaction นะมันคือ reaction ต่อสถานการณ์ที่ร้ายแรงนะครับสถานการณ์ที่รุนแรงต่างๆไป คุณจะเห็นว่าการทำสิ่งเหล่านี้นะครับมันคือการมองว่า ความปลอดภัยของผู้บริโภคสำคัญกว่าธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่บริษัททำ อย่างแรกเร็วๆเลยครับแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนชื่นชมนะครับแต่ที่คนชื่นชมมากเป็นพิเศษคือ action ที่ถัดมาฮะมันคือการแสดงความรับผิดชอบของทาง Johnson & Johnson นะครับซึ่งเป็นความรับผิดชอบที่หลายๆคนก็ค่อนข้างอึ้งในสมัยนั้นนะฮะคือการเรียกคืน Tylenol ทางตลาดนะครับเรียกคืนหมดเลยนะครับ ถามว่ามันเรียกคืนขนาดไหนเขาประเมินคร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่าในตลาดปัจจุบันตอนนั้นนะครับในตอนนั้นนะฮะมีประมาณอยู่ 31 ล้านขวด คือกระปุก Tylenol เนี่ยนะครับนะ31 ล้านขวดนะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ 100 ล้านเหรียญนะครับณเวลานั้นปี 1982 นะครับปัจจุบันน่าจะประมาณอยู่ที่ 268 ล้านเหรียญนะครับถ้าเกิดผมคิดเร็วๆก็น่าจะประมาณสัก 70,000 กว่าล้านนะฮะนะครับก็คือนั่นคือเม็ดเงินที่ คือดึงกลับมาหมดเลยนะครับแล้วก็อย่าพูดถึงเรื่องของค่าขนส่งนู่นนี่ดูนั่นอีกนะครับแล้วก็แปลว่าใน shelf สินค้าก็จะไม่มี ไอ Tylenol ที่วางขายด้วยนะคู่แข่งก็ขายได้อีกนะฮะนั่นคือทำให้ Market Share มันหล่นฮวบเลยใช่ไหมครับแต่นั่นคือสิ่งที่ คน ออกจะแบบตกใจนะครับและเซอร์ไพรส์ในการใน action ด้วยเพราะว่ามีการประเมินเหมือนกันนะครับแม้กระทั่ง เรียกว่าFDA นะครับหรือทาง FBI ของทางอเมริกาบอกว่าจริงๆอันนี้มัน ก็เกินจำเป็นนะมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่เขาทาง Johnson Johnson บอกว่าเรื่องที่สำคัญมากเขาทำนะครับเขา recall หมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ เขาก็ออกนะครับมาตรการแล้วก็แก้ไขใหม่นะครับภายในเวลาไม่กี่เดือนนะครับก็หลังจากมีการสอบสวนต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทางJohnson Johnson นะครับก็เปิดตัว product นะครับกลับสู่ตลาดนะครับแต่เขาจะแก้ปัญหา เขาว่าแก้ปัญหาคืออะไร คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนที่มันยังไม่มีเคสเนี่ยนะฮะยาเนี่ยก็ใส่กระปุกแล้วก็ ปิดฝาอะไรเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่กล่องว่าไปใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งใหม่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นคือทำให้นะครับผู้ที่ซื้อยาเนี่ยมั่นใจมากขึ้นยังไงบ้างนะครับเช่นก็คือการบอกเลยว่ากล่องเนี่ยมันต้องซีลนะครับแต่ที่มั่นใจกว่าก็คือว่าตัวขวดเนี่ย มันจะซีล2ชั้นเลยนะครับก็คือซีลที่ขวดด้วยแล้วก็มีฝาปิดอีกรอบหนึ่งปึ๊บเพื่อให้มั่นใจว่าอันเนี้ยไม่ใช่ขวดปลอมมาจาก เรียกว่าอาจจะเป็นคนไม่หวังดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือนี่คือสิ่งที่ เป็นการลงทุนครั้งใหม่นะครับเป็นการลงทุนครั้งใหม่แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นคือ ต่อไปนี้ Tylenol ในตลาดจะต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ Tylenol ทำมันเองนะฮะแล้วคุณจะเห็นว่าเนี่ยนะครับ ในตัวโฆษณาก็จะมีเขียนบอกว่า new safety seal นะครับก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยคืออันใหม่ปลอดภัยชัวร์นะครับ หลังจากที่ Tylenol ทำอย่างนี้นะครับในช่วงเวลาไม่กี่เดือนถัดมา market share ของเขาก็กลับมาที่ประมาณ 30% นะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็สามารถกู้วิกฤตได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยฮะ Tylenol เองในปี 1986 นะครับประมาณ 4 ปีถัดมาเนี่ยนะครับ Tylenol ก็ยกเลิกของการใช้แคปซูลและเปลี่ยนเป็นแท็บเล็ตแบบที่เราทำนั่นเองนะครับก็คือเขาก็เปลี่ยนบอกว่าต่อไปนี้ไม่มีแคปซูลแล้วนะครับต่อไปเรา Tylenol จะเป็นแท็บเล็ตอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือเป็น case study ที่ดีมากๆนะครับในเรื่องของการแสดงบทบาทของธุรกิจเมื่อเจอวิกฤตนะครับคุณจะเห็นว่าผมไล่มาเลยนะครับนั่นคือการพูดความจริงการพูดความจริงกับ สื่อกับประชาชนนะครับหรือคนที่ได้รับผลกระทบนั่นเองคือ เราคงไม่ชอบหรอกครับเวลาแบรนด์มี crisis ปุ๊บแล้วก็พยายามอ้อมๆแอมๆหรือพยายามหาหลักการอ่างๆมาอ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นคือบอกความจริงนะครับบอกความจริงเสร็จปุ๊บรีบ action ต้องทำอะไรบ้างที่จะหยุดปัญหาทำอะไรบ้างที่จะ ไม่ให้ปัญหามันบานปลายใช่ไหมครับนะฮะหรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์เนี้ยต้อง take action แล้วก็ ไม่ใช่เป็นการยึกยักยึกยักว่าเอ๊ะแล้วมันจะเกิดผลกระทบอย่างนี้ไหมก็คือเขา take action ก่อนนะครับคือความเสียหายนะครับชีวิตเป็นเรื่องสำคัญที่สุดมากกว่าความเสียหายทางธุรกิจซะอีกนะฮะ แล้วเขาก็เรื่องของการรับผิดชอบต่างๆนะครับผมไม่พูดอย่างก็คือการรับผิดชอบการแสดงความรับผิดชอบว่าเขาจะแก้ไขมันอย่างไรนะครับและแน่นอนว่าการกลับมาก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเดิมอีกการเข้าใจว่า เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไรนั่นเองนะครับนั่นก็คือ case study ที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับว่า Tylenol เนี่ยนะครับเจอวิกฤตอะไรนะครับผมก็ต้องบอกตรงๆว่าตอนที่ผมอ่านเคสเนี่ย คือเราผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วเราก็เลยคิดว่าโอ้มันเป็นเคสที่ดีนะแต่ถ้าเกิดเราคิดย้อนกลับไปว่าถ้าเรา อยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ ธุรกิจจะทำยังไงคือผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่คนทำงานสายธุรกิจการตลาดประชาสัมพันธ์เนี่ยคงไม่อยากจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้แน่ๆนะครับเพราะว่า มันร้ายแรงมากๆใช่ไหมล่ะครับก็ เล่าสู่กันฟังไว้นะครับและเชื่อว่าเป็นบทเรียนที่ดีหวังว่าจะทำเรียกว่าอะไรฮะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเวลาถ้าเกิดทำงานและเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งและหลักการที่เราคุยกันในนี้นะครับน่าจะเป็นหลักการที่ดีเมื่อเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่า Crisis Management นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราคุยกันนะครับในคลิปนี้นะครับของ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับติดตามกันได้นะครับในพอดแคสต์นะครับในYouTube แล้วก็ใน Facebook นั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนสงสัยอะไรนะครับแชร์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ผมจะได้หยิบมาคุยฟังต่อนะครับว่าเฮ้ยเรามีเรื่องอะไรคุยกันอีกนะครับในเรื่องธุรกิจและการตลาดครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ